แป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเราขอเปิดเราขอเปิด Executor ก่อน
เปิดแฮกเหรอ
เปิดทำไม
เปิดทำไมวะ
อ๋อเย็บตูดเฟยอ๋อเฟยอ๋อ
ไม่มีอะไร
อ่ะ
ตูดเฟยอ๋อ
สวสวัสดีครับผมไมเมนนี่นะครับวันนี้ผมมาเล่น
ยาวอ่ะ
Bedwar กับเพื่อนๆสี่คนนะครับเขามืดหมดเลย <laughs> ไม่ใช่ละไม่ไม่อันนี้ตัดออกตัดออกตัดออก
เอ้ย อ๋อ
ทุเรศเกิน ไม่ต้องตัดฉากแบบนี้คนชอบ
ชอบชอบนะครับ
ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัด
อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดซับตะไคร้ด้วยนะครับ
อ๋อ
สับตะไคร้เลยเหรอ
ไอ้ว่าฉากปัญญาอ่อนเนี่ยคนเขาชอบกันฉากมีสาระ
มึงหุบปากไป
ตะไคร้
ไม่ค่อย
กูเองกูพูด
เลยเหรอวะ
ดูหรอก
คนเดียวมึงหุบปากมึงหยุดหยุดหยุด
แย่ว่ะ
เริ่มดีไอ้กาก
แป๊บนึง
ไอ้สัสถ่ายคลิป
เราก่อนเราก่อน
ไอ้มืด
ไอ้เฟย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 ถ่ายคลิป
แป๊บนึง
เริ่มดีเริ่มดีเอาไงเอาไงเอาไงเริ่มเริ่มเริ่มดีบอกให้เริ่ม
สี่คนบอกบอกบอกเพื่อนคนหนึ่งหยุดพูด
แป๊บนึง
เร็วรอแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม <laughs> ไม่ใช่ละเร็วๆ
ไม่อยู่แบบนี้ไม่ขำว่ะ
ไอ้เก้าเก้าถ้ามึงตัดมึงก็ใส่ one eternity later
โอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้วแป๊บ
กูไม่ตัด
นึง
one hour later
ทำไมกูเลือกร้อยยี่สิบสองอ่ะนี่กูไม่ได้เล่นเบสบอลนานขนาดนี้
เฮ้ยคืออะไร กล่อง กล่องกล่อง เฮ้ย คือยังไงเล่นยังไงไอ้เฟยกล่องนี่คืออะไรสีเขียวๆเนี่ยคืออะไร
เหมือนกัน
ต้องขุดต้องขุด
ขุดใช้อะไร pickaxe เหรอ
ใช้ pickaxe เออ
ไอ้เหี้ยเจ้งมันไม่รู้ไม่รู้จริงๆอ่ะว่าเล่นไง
อะ ทำอะไรดูแอปเปิลอ๋อกินแล้วฮิวเหรอ
ไอ้เฟยมันเคยเล่นไหมเนี่ย
เคย
มันเล่นยังไงวะเฟยเดี๋ยวเดี๋ยวไปต้องไปไปไปยังไง
เห็น
เหี้ย
เห็นคลิปที่เราใช้ก็ควรจะรู้นะว่าเราเคยอะ
มันเล่น ไอ้เฟยมันเล่นยังไงวะ
ไม่เล่น
ไอ้เฟยมันเล่นยังไง
ขุดแร่ทำมาหากิน
เออ
ต้องต้องเดินไปไหนเฟยมันเดินไปไหนอะ
ไปตีฐานฝั่งตรงข้ามแล้วฆ่ามันได้หมด
เดินไปตรง เอาไอ้เฟยทำไมมันตกวะ
โคตรกากอ่ะมึงอ่ะโอ้ยกูเครียดเลย
โอ้ยชิบหาย
มันต้อง
ไอ้
เล่นยังไง
ต่อบล็อก
เหี้ย
เฟยขุด
ไป
ได้อะไรอะไรอะไรคือวิเอโพชั่น
อืม คือ อยากกินนะอยากกินนะ
โอเค
เว้ยเว้ยเว้ยกูอยู่กลางอ่ะกูต้องสวัสดีมึงไหมเนี่ย
ถ้ากินแล้วเจิ้งจะหัวโต
เอ้ย
เฮ้ยโคตร
สวัสดีอะพี่
ดีไหมอ่ะ
อะไรคือ cross bow คืออะไรอะไรคือ wood dagger
โกโบมันคือเดี๋ยวเป็นคล้ายๆธนูเว้ยแต่มันจะยิงแรงหน่อย
อะไร bridge คืออะไรขอดูหน่อยดิ bridge painter คืออะไร
โอเคพร้อม
นี่คืออะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะเฟยนี่
อะไรเนี่ย
ไม่รู้ว่าเห็นมันมีให้มามันอยู่ในร้านค้ามันคืออะไร
โอเคช่างมันแล้วกัน
เล่นมันเล่นแบบเล่นไม่เป็นแบบไม่เป็นจริงๆอ่ะ
เออจริงไอ้เจิ้งอ่ะ
อะไรคือ อะไร เมื่อมันทำอะไรได้วะ
โคตรหล่นนะกูได้อะไรมาสิ่งนี้วะ
ไม่รู้
เอ้ย
เนี่ย
มันอัปเดตใหม่มาแล้วก็
นี่เขาบอก
เอานี่มึงนี่เอง
ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไรวะเฟยดูดิมันเป็นไม้โคตรเท่
เออ
ไอ้ไอ้เฟยไอ้เฟย
เอาจริงๆนะเอาแจ้งกับเวลาคนเห็นคนเดียวมันก็
ไอ้น้อง
เฟยมาดูดิโคตรเก๋ไอ้เฟยมาดูดิไอ้เฟยกลับบ้านมาดูหน่อยบ้าน
ตลกละ
อะไรวะ
เราเนี่ยเป็นสะพานไว้เฟยมียืด
ได้หรอวะ
คือ
ขนได้
อะไรคือการที่อยู่ดีมันก็โคตรเกย์
โคตรเก๋
มึงอย่าเหยียบกับดักนะไอ้ควาย
เฮ้ยเฟยตก
กระตับพี่
โอเคไม่เป็นไร
ทีมเดียวกันมันเหยียบไม่ได้มึงอย่าเออ
อ้าวเหรอ
เออ
กูไม่รู้กูไม่ได้เล่นนานแล้ว ใครมาวะใครมาวะ เฮ้ย
กูเองกูเอง
พี่มาเว้ย
เอาเหรอ
กูเอง
เฟยมันตกมันตกตายตกตาย
เฮ้ยอย่าแย่งอีกนะ
Hello man
แมนโพ่งอะ
ให้เด็กกูก่อนกูอย่าไปเอาเพชรไอสัตว์มาไง
ซัดกูเปล่า ซัดกูเปล่า
อ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ควา
า
ไอสัตว์กูขอคิวเธอขอร้อง
ย
ไอฟิวกูเล่น
อ่า
เราแหลกอ่ะเราแหลกเราแหลก
แอรี่
กูได้แคดดี้แล้วว่ะโทษที
ไอฟิวกูเล่นแอรี่แล้วถ้ากูได้คิวดาเมจมันจะเพิ่ม
เราแหลกเว้ยไม่มีอะไร เราแค่แหลก
ไอ้เฟยดูเฟยดูไอ้เฟยดูนี่ไอ้เฟยดูนี่
แป๊บนะขอเปิดบูเตอร์ก่อน
ไอ้เฟย เฟยอ่ะ
เดี๋ยวนะไอ้ไอ้แคดดี้กูต้องทำไงวะเนี่ย
แคนดี้มึงต้องเอาไปเก็บใส่นกเว้ย
แพ้ชัวร์ตาเนี้ย
แล้วนกกูแล้วนกกูทำยังไงนกกูเปิดยังไงวะ
เฮ้ยเรามีเรามีดาบ
นกมึงต้องไปซื้อไงมึงก็วางดี
เอาไอ้ห่า
แล้วคือเราไม่มีการแนะนำตัวอะไรเลยใช่ไหม
หาที่วางเว้ย
โอเคเดี๋ยวใหม่
เฟยเราวิ่งไปตรงกลาง เฟยไอ้เขียวเขียวมันทำอะไรได้วะ
กูซื้อนกมาแล้วแล้วทำไมกูวางไม่ได้เพื่อนอ๋อนี่ไง
emerald มันทำอะไรได้ไอ้เฟย emerald ทำอะไร
กากไง
emerald ทำอะไรได้
เอมเมอรัลมันเอาไปเอาไปซื้อของได้เว้ย
เรื่องอะไรได้บ้าง
โคตรไฟอ่ะ
คือพวกแบบดาบดาบเอ็มพวกเนี้ยอะไรต่างๆมึงไปดูใน shop เอาเลย
อืม
ไอ้เหี้ยกูเจอเจ้ง
แต่อันนี้มันเป็นแบบ lucky block
เอออ้าว
เจอเจ้งวะ
อะไรอ่ะ
โอ้ยกูเครียดกับมึงจริงๆเลย
เอาจริงๆแล้วมึงตัดฉากเจ้งไปฉากเดียวมึงก็ตลกอะ
เว้ย
เออ ตึงๆ เอ้ยเอ้ย
นี่คือใครวะ
เฟยเฟยไอ้เฟยกลับบ้านมาดูนี่ก่อนไอ้เฟยหยุดเกย์ดิ
กำลังไปกำลังไป
<laughs> นี่คือใครวะไอ้ห่ำ
ไอ้อา ไอ้เฟยไอ้เฟยมาดูสะพานนี่มาดูสะพานไอ้เฟยมาดูสะพาน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มันคือยืดได้เว้ย
โคตรโกง เกือบตก
เฟยลองมาเดินไอ้เฟยเดินดิ โคตรเท่อะไอ้เฟยดูดิเนี่ยสะพานเนี่ย
ไม่ไม่เราปัญหาเหตุการณ์ตรงนี้คือไอ้กาฟิลมันอ่านคนเดียวเว้ยแต่ไอ้ที่พวกมึงคุยกันอ่ะคือมันไม่มีใครรู้
อ้า
เออ
ชื่อ
ไอ้ห่าหุบปาก
แจ้งทำอะไรแจ้ง
คุยอะไรวะ
ปลอมมากโคตรปลอมอ่ะ
มึงเล่นเหี้ย
แจ้งทำอะไรอ่ะ
มึงรู้ของมันเล่นเหี้ย
ซัดกู ไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปบุกมาแล้วไอ้ห่า
แจ้งทำกูตายเลย ฮะจะบุกเหรอจะบุกเหรอไปเกย์เหรอ
ใช่เว้ยไอ้กาบ กูมาแล้วกูกูกูซื้อบล็อกไปประมาณกูซื้อบล็อกบล็อกบล็อกขนขนมาประมาณสามหมื่นบล็อกไอ้ห่า
เฟยฟิวเป็นเกย์ด้วย
กับกับเจ๊กล้วย
สามหมื่นไม่
เอาไงเอาไงกับกูขนแกะกูเยอะ เจอกู
มันอวดขนแก่กันเหรอ
มาละ
เด็กเบสบอลสมัยนี้เขาอวดขนแก่แล้วเหรอวะ
ใช่เว้ย กูมาละ
ไอ้เหี้ย
ไอ้กาบ
เอ้ย
เจ้าฝากกันฐานอะ
กันยังไงวะ
ไอ้เหี้ยนี่กูตามยูแบวอไม่ทันเหรอวะทำไมเขาบอกคนแก่กันเลยวะ
เฟยกันยังไง ไอ้เฟยกันยังไงไม่บอกโคตรเก
ฆ่ามันดิฆ่ามันไง
ใจเย็นนะฮะ
ฆ่ายังไงฆ่ายังไงใช้ดาบฟันนะ
เฮ้ยเฟยอย่าร้อน
ใช้ดาบตีมันอ่ะ
ไอ้เหี้ยเรากาฟิลมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ยมึงไปไหนมึงไม่ต้องมาบล็อกได้ไหมกูเดินลำบากชิบหาย
กู speedrun ในควาย
เอา เดินไปตรงนั้น
มีร้านพ่อมึงอ่ะ
หยุดไปหยุดเฟย
ไม่มีใครอยู่กลางเลยนะเนี่ยเออ
เอาเฟยตกแล้วอ่ะ
เราไม่ได้ตก
เนี่ย
ดูสภาพแล้วน่าจะเลยนี่กูกูกูตีถามมึงได้เลยวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่
ก็มาดิมาดิพร้อมพร้อมสู้อ่ะ
อ้อ
เอ้ยใครตายวะ
โคตรเก๋
เอาเลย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 
ไอ้สัส
อะไรมึงตายเหรอ
ไอ้เหี้ยคือกูไม่รู้ว่าไม้มันตกได้เว้ย
อะมึงตายเหรอ
เกียร์โดนเกม
นะ
โดนโดนแผนไม้ที่ใช้
เราเดี๋ยวเดี๋ยวเราฐานให้
ที่เกียร์ตายเว้ย โคตรเก
ไม่เป็นไรเว้ย
อะไรวะ
ไม่ว่าเดี๋ยวนี้มันเกมมันไม่ให้กูซื้อบอลลูนด้วยมันไม่มีบอลลูนขายแล้ว
เฮ้ย
ไอเกไอเฟย
โอ้ what the fuck
ไอเฟยที่เท้ามันคืออะไรที่เท้ามีวงกลมสีเหลืองคืออะไรวะ
มัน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 คือ level up เว้ยเลเวลมึงสามารถเอาไปอัปเกรดของได้เว้ย
เฮ้ยเกมเกมเกม มันทำอะไร เอ้ามันทำอะไรวะ
ก็คือมึงเอาเลเวลไปตีฟอร์สไอ้เหี้ยกาฟิลไว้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 อะไรมาหน่อย
โอ้ย เอ้ยเอ้ย
มันคืออะไรวะ
เฮ้ยหลอนหลอนเลยหลอน เจิงคือตอนนี้ให้เจิงตายคือตายเลยนะ
มึงมาเอากูดิ
อ้าวตาย
มึงอย่าเกมมึงอย่าเกม
ทำไมเฟยทำไมเลือดเป็นแบบไม้บรรทัดเลยอะ
แล้ว
สวยไอ้ก้าวเตรียมมาแตกแล้ว
เฮ้ยมึงมึงมึงไปตีเตียงมันทำไม
เอ้าไอ้ห่ากูเก่ง
ไอ้เหี้ยไฟไม่เปิดเรื่องอมตะไอ้สัส
ให้กดให้กดเพย์ เฟยให้กด play again หรือล็อบบี้อะ
ไฟมันเปิดเรื่องอมตะ
รอก่อนไม่ต้องไม่ต้องกดเราดูเฟยไปดูดูเฟยแบก
เฮ้ย เฟยให้
ไม่ใช่
เฟยให้กดเกมหรือล็อบบี้
ไอ้ก้าว สวัสดีครับนะผู้ชมนะครับวันนี้
พ่อมึงอ่ะ
รอ
ผมกำลังไปบุกเขานะครับ
รอเฉย
ไฟมันเปิดเรื่องอมตะ โคตรเลือน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าควายครับ
ไม่ใช่เหี้ยอะไร
วะ
เอ้ยฮัลโหล
กูตายแล้ว
โอ้เฮ้ยมึงอย่าเก
ไปกระจอกจังวะกระจอกว่ะไอเกลากระจอกว่ะ
แล้วไฟไม่เปิดเลือดอมตะโคตรเงียบเลย
โคตรมืดอะ
โคตรเหี้ย
บ้าปะเนี่ย
โอ๊ย เอ้ยทำไมทำไม
โอ้ โอ้
เฟยมันมีอะไรอะไรแดงๆวะมันคืออะไร
มันติดไฟเว้ย
ไฟมันทำอะไรได้
ให้กูฆ่ามึงยังไงเฟยกูถามหน่อยมึงเปิดเลือดอมตะไอ้เหี้ย
โอ้ไม่เห็นสนุกเลยเกมโคตร
อย่าควายครับ
ไม่เห็นสนุกอ่ะ
อย่าควายครับ
มึงเอาเลือดกูไปเป็นอมตะดิ
อืม มันคุยเรื่องอะไรกันอยู่ครับน้อง
โอ้ยเกลาเนี่ยแล้วหนีอะเกลาเกลาหนีหนีภาษา
ก็แม่งเปิดเลือดอมตะเหี้ยแม่ง
หนีภาษาอังกฤษคืออะไรวะ
อืมกูเช็ค
เอส
โอเคโอเค
เก
ไอ้เฟ
เอย
ลาตาย
ยอย่าเกมเฟยขอร้องอย่า
ตอนนี้ เอยตอนนี้เขาเราลองลดเลือดเราอยู่อะ
ใครวะนั่น
เออรถอยู่จริงด้วย เฟยเราอยากกลับมาเล่นกลับมาได้ปะเฟยชุบชีวิตได้ปะ
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
ทำทำยังไงอ่ะ
ทำใจเว้ย
ใช่ครับใช่
โคตรเกย์
โอ้ยไอ้ฟิวมันเหลือคนเดียวมึงมาขุดไอ้นกโดโด้ของมึงนะ
แล้วกูได้อะไรเนี่ยกูได้ปืนอะไรวะ เอาเหี้ยอะไรเนี่ย ปืนควยอะไรเนี่ย
ทำไมแค่สองอันอะ
มันคือปืนควยอะไร
เป็นคุย
มันคือปืนเหี้ยอะไร
เฟยเห็นลำแสงกลมๆหน้าเฟยปะเห็นปะ เห็นปะ
อ๋อคือกูบินได้งี้เหรอเหี้ยอะไรวะ
เฟยเห็น เฟยเห็นปะ ไอเกย์เฟยเห็นเปล่า
ว้าว
เห็นปะ
ไอ้ไอ้เฟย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  ไอ้เฟย
เฟย
อะไร
มีมีทั้งเฮียมีทั้งควยคนตัดกูสบายละ
โอเค
ขอโทษทีนะครับพอดีผมโหดนะครับน้องๆดูพี่ไว้นะ
ฮะ
ไอ้เฮียมีมีทั้งเฮียมีทั้งควยคนตัดสบายตายเซนเซอร์มันจำ
มานะครับน้องๆพี่มาแล้ว
เด็กดูเว้ย
อุ้ยเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีนะครับ
โอ้
จำไว้นะครับน้องๆ
แล้วมึงบอกมันลดเลือด
แป๊บนึง
เฮ้ยกูขอร้องนะคือถ้ามึงอยากโกงก็แบบ
อะไรวะ
เอาให้มันไม่น่าเกลียดเกิน
อัน อันนี้มันก็ไม่น่าเกลียดเว้ย
ไม่น่าเกลียด ไอ้เหี้ยทำไมมันไม่ติดพิษวะ
ไอ้ห่ากูยิงไม่โดนแม่งเลย
เอ้ย ยิงโดนเว้ย
มัน มันเล่นอะไรวะ
กูมาแล้วบล็อกเหี้ยเลย
มันอยู่ไหน <laughs> มันอยู่ไหนวะ
มานี่มาโอ้ยอย่าปัญญาอ่อนเทล่ามึงตายได้ไปเถอะไอ้เว้ย
ไม่เฟยอยู่ไหนก่อน กูเห็นมันละ
เฮ้ยใครใช้ลูกโป่งวะทำไมทำไมเฟยมีลูกโป่งวะทำไมเฟยลอยได้วะโคตรเกย์
ไอ้เหี้ยกูบอกเลยเฟยแม่งเสกของ
เฟยมึงอยู่ไหน
อืมไม่ใช่เว้ยไม่ใช่เว้ย
เฟยแม่งเสกของไอ้
ไอ้เฟยไปตาย
<laughs> ไอ้ก้าวคงกลับไปกันฐานด่วน
เหี้ยเฟยบอกว่าอย่าดูมาก
เดี๋ยวได้จบเร็วเฟยไปตายไป เฟยกระโดด
เฟยมึงเสกของอ่ะ
เฟยไปตายเฮ้ยจะได้จบเร็ว
ไม่ใช่เว้ยไม่ใช่ไม่ใช่ใครบอกใครบอก
กูบอก
จะได้จบเร็วๆเฟยจะได้จบเร็วๆเสีย
โม้
เสียงโคตรแหลมเลยไม่ใช่ไม่ใช่
จะตายไป ไม่ใช่นะคะเฟยไม่ได้จำค่ะ ใช่ไหมคะ
ยาวอ่ะ ทำนะ
มานี่ดิ
โฟเงย
อย่าเก เฟยอย่าเสกของเฟย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เฟยทำตัวให้ประโยชน์หน่อย
เฮ้ย
เอ้า กากว่ะอะไรวะ
ดูมึงดูดิเฟยแม่งใส่ของชิบหาย แล้วมันมาโดนกี่อันวะ
เออ
ไม่ไปเอา
มึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้าอันวะเนี่ย
<laughs> กูยิงมันอยู่เนี่ย
มึงยังไงบอลลูนก็ไม่หมดหรอกเว้ย
ไอ้กากเอ้ ย ไอ้เกย์
มึงต้องทำให้มึงใช้มันใช้บอลลูนไม่ทันอ่ะ
เอ้ย
โอ้ยเหี้ยไม่งอะไรวะน่ะมึงดูมันดิไอ้ห่า
ไอ้เหี้ยแฮก
ฮัลโหลแมว
แม่ง ไอ้ก้าวแม่งโปย
เฟยตายเหอะจะได้คลิปนี้
มานี่ดิ
แม่งเปิดสคริปต์เป็นแซด
เฟยเกมที่สนุก
อะ
เล่นเหอะเกมโคตรกากอะไม่เห็นสนุก
เอ้ยแป๊บแป๊บแป๊บ
ตายเหอะไป
เอ้ย เอ้ยกล้ามันเอาจริงว่ะ
เฟยไปกระโดดตกหลุมไปไปตายไป
ไอ้ก้าวทำได้
มึงตาย โอ้โห
เอ้า
เอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย มึงอย่าเก๋
เฟยไปตายไม่ต้องไปอยู่
อะไรวะ
อะไรวะอะไรวะ เฮ้ยเออโอเคโอเค
รอบเย้
เอ้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เฟยเอาดีๆมึงอย่าเล่นอย่างนี้
เฟยอย่าเล่น
กูไม่ไหวแล้วกูกู
มันแหลกมันแหลกอยู่แป๊บแป๊บ
กูกูซื้อบล็อกมาสามร้อยอันแล้วกูเตรียม กูเตรียมซัด
มันแหลกอยู่
กูเตรียมซัดมึงแล้วเนี่ย
เฟยไปตาย เฟยตาย
ระวังนะเว้ยมึงทำแบบนี้เดี๋ยวอนาคตไม่มีเพื่อนคบนะเว้ย
เอ้ยเฟยมันอยู่ไหนเฟยเฟยมันอยู่ไหนเฟยมันอยู่ไหน
ฮะ
กูไม่รู้
กูเห็นมันแล้ว กูเตรียมซัดมันแล้ว
เหรอ
มาละ
กูเฟยได้เว้ย
คาคาเตะโคย
มึงมีเซเบตแล้วมึงมึงเจ๋วเหรอ
เอาโขดดูมันเล่นด
โคตรเก๋
ิ
อย่าเหลือนอย่าเหลือน
โอ้ดูมันเล่น ไอ้ห่ำ
เดี๋ยวมี เดี๋ยว
ว่าจะไปตายเฟยโกหกเราเหรอ
เฟยอย่าเล่นแบบนี้ดิ
เฟยโกหกเราเหรอ
แป๊บนึง
เฟยว่าเฟยจะไป
แป๊บนึง
เฟย
ตาย
โอ้โห
โคตรเงียบอ่ะโอ้แล้วมึงดู
เออ
ไอ้สัส โอ้ยเฮีย
เอ้ยเอ้ยแหลกเดี๋ยวเดี๋ยวแหลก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 
แม่งเสกคำสั่งไอ้เฮีย มันเสกคำสั่ง
รอแหลกอ้าวเฮ้ย
ดูมันเล่นดิ
มึงเสกคำสั่งเหรอเฟย
เออ เออเฟยมันเสียของไว้เราเว้ยเพราะเราควรจะดีใจ
คือตอนนี้เรากด X รัวๆนะแต่ว่าคือมันไม่ตกให้เราอ่ะ
เฟยโกหกเราเหรอ ไหนเฟยว่าจะไปตายไง เฟยโกหกเราเหรอ
ไม่ยากเว้ยเฟยวิธีการตายอ่ะมึงอยู่นิ่งๆแล้วมึงก็เสกเลือดปกติเว้ย
เสียใครวะ
เฟยบอกว่า
เคเคเค
ไหนเฟยว่าจะ
แบบนะ
เราไง
มึงเอาดีๆดิ แบบนี้ไม่ไม่ตึงเว้ย
ไอ้เหี้ยต้องให้กูเล่นแทนให้มึงฟังวะเนี่ย
อ่าดีอ่ะดี อ่ะ
นะ
ไอ้โดกูเลือดกูเลือดเท่าไหร่วะ หนึ่งร้อยล้านกูว่าแล้วทำไมมึงถึงไม่ตายแล้วดิ
เฟยมึงเล่นดีๆกูขอร้องไม่เอาให้
โอ้ย
เฟยแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
disable เออช่างมัน
เฟย
เอ้ยอย่าดีอย่าเก
เฟยตายไปที่
กูเจอเฟยแล้วกู
เนี่ย
เออดี
เจอเฟยแล้ว
คือคือพอเราปล่อยตัวเองลงคือพอปล่อยตัวเองลงไปปุ๊บคือเราปล่อยนิ่งๆคือคือเราจะให้เราตายเว้ยแต่ว่าคือเกมมันกดบอลลูน
มากดีมาก
auto ให้
เอางี้งั้นเฟยงั้น้เฟยงั้นเฟยก็อยากถือลูกโป่งแล้วเฟยก็ให้มันลูกโป่ง
โอ แล้วตอนนี้คือมึงอยู่ไหน
ไอไอตอนนี้ข้างในมือเราไม่ถือลูกโป่งอะนะ
เออไอ้เฟยมึงอยู่ไหน
ก้าวแล้วทำไมเลื่อนมึงเป็นกันวะ เล่นมึงเป็นไม้บรรทัดเลยอะ
กูเจอไฟละ
เฟยก็ลด
เอ้ยกล่าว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 
ที่เหลือ
มึงมานี่ดิ
เฟยก็ลดเลือด
กล่าวมีความได้เปรียบมันก็มีความเสียเปรียบเว้ย
ไอ้เหี้ยทำไปไม่ถึง มึงเตะบอลลูนให้กูดิเฟย
<laughs>
เตะบอลลูนให้กูดิ
เอาละ
มึงเอาดีๆไม่กูจะเลยเอาดีๆ
เฟยก็เสกเลือดแต่หนึ่ง
ก็คือรอแล้วนะ
กูขอร้องอย่าเก
เฟยฆ่าทุกคนเราจะต้องเปิด
ได้ปะได้ปะ
เฮ้ยเฟยทำไมรู้ทำกล่องมันได้กล่องบินได้เฟยกล่องบินได้
ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
เฟยกล่องบินได้
ไหน
นั่นน่ะ
ไหนว่ากบไม่ได้วะ
ใช่
หน้ากล่องนั้นบินได้หน้าหน้าเฟยอยากเห็นเปล่า เฟยเฟย
เราเห็นนะบอสตรงกลางอะ
รูปทั้งหมดของเฟยอ่ะ โอ้เฟยกดโยนทิ้งดิ
เอาดีๆมึงอะ
อ่ะ
ไอ้มืดเลย
โยนทิ้งไป
ไอ้มืด
ทำไมมันไม่หมดวะ
ไม่แล้วกูต้องทำไงมึงเอาดีๆมันจะได้จบสักทีเอาเร็ว
สิ่งที่มึงต้องทำนะมันมันมีหนึ่งอย่างมันคือมึงแค่กดโอเกมเว้ย
อ่ะ ไอไอกาฟิลมา โอเคมาตีเรามาตีเรามาตีเรา
ๆกูขอลองเอาดีๆมึงอยู่ไหน
มาตีเราเอยตอนนี้ลองไปหาแป๊บนึง
เนี่ย
เฮียกูมีเจ็ด hammer ด้วย
โอ้ ย
โอ้
เว้ย
แล้วก็ใช้สคริปต์เนี่ยมึงเกย์อะ
บอกมึงอะ
มันมันไม่ใช่สกิป
เชื่ออะไรวะ ไอ้เฟยกูใช้เจ็ด hammer แล้วเลือดกูจากเก้าสิบแม่งลดไปเหลือสี่
มาแล้ว
อยู่ไหน
เฟยไม่เฟยไม่มีทางตายเฟยเสกเรื่องตัวเองให้เป็น infinity
ไอ้เฟยมึงอย่าเกเสียแม่งแสงเลือดกูเหลือยี่สิบแปด
เลือดเลือดเลือดเรามันไม่ใช่เลือดเลือดเลือดเรามันไม่ใช่อิน
ไอ้เหี้ยเฟย
เลือด เลือดเลือดเราไม่ใช่อินเลือดเลือดเราไม่ใช่ infinity
แต่เลือดกูแม่งเหลือยี่สิบแปดไอ้สัตว์
เฮ้ยจบ
เรียกกูเหลือหนึ่งไอ้ห่า อะไรวะ เฟยเอาดีๆกูขอร้อง
โอเคเฟย
เข้ามาเข้ามา
หนึ่งไม่ได้ลงร้อยสัตว์
จบเล่นเกมด้วยเราตายยังนานแล้ว
เร็วๆจึงมันไม่ได้เล่นแล้วเนี่ยเฟยมึง
ไอ้เหี้ยกูชนะแล้วเว้ย
เออไอ้กากไอ้ควาย easy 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 easy
เอาเอา
ไอ้เฟย ไอ้เฟยกระโปงคือโคตรเก๋
เฮ้ย
easy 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 easy
แม่งโง่ที่ หายแม่งทำมันเปียกไอ้เหี้ยสุดท้ายก็กาก
easy easy ว่ะ
ไปเล่นแซฟแบทเทิลอ่ะ
ไม่เอาโคตรเลยมึง
เฟยเกมผีอะเกมไหนเกมผีสนุกสนุกบ้าง
มีเว้ยมีเว้ย
เดอะมิมิก
ชื่อชื่อชื่อเกมว่า Back Back Guy Simulator เว้ย มี The Mimic อะเกมผีอะ
เอาเปล่า
เฟยกดตรงไหนต่ออะเฟยกดตรงไหนมัน
เอาจะเอาอะไรจะเอาอะไร จะเอาอะไรจะเอาแมปอะไร
อยากเล่นเกมผีอะไม่รู้ว่าเกมผีเกมไหนดี
เราก็อยากเล่นเกมผี
เกม
The Mimic เว้ยเกมผีอะ
เอมามามาเข้ามาเข้ามา
แล้วท่านผู้ชมนะครับจบจบไปสำหรับควง
E H O S เกมอะไรอะเฟย
ไม่ใช่ละ
ไอ้เหี้ยผมว่ามีเกม